ปราสาทตาควายเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยและความมั่นคงของชาติ ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้เราไม่สามารถเลือกที่จะไม่สนใจได้พลโทบุญสิน พาดกลางที่ปรึกษาผู้บัญชาการทหารบกได้เดินทางมายังสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันเพื่อเป็นวิทยากรพิเศษในหัวข้อ เยาวชนไทยร่วมใจรักชาติรักแผ่นดินและปลูกจิตสำนึกด้านคุณธรรม จริยธรรมความโปร่งใสเพื่อความมั่นคงของชาติ ซึ่งเป็นหัวข้อที่สำคัญและเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างความมั่นคงและความเป็นไทยในปัจจุบันในการบรรยายพลโทบุญสินได้เล่าเรื่องราวและประสบการณ์ของตนเมื่อเป็นแม่ทัพภาคที่ 2 ในการดูแลพื้นที่ชายแดนไทย-กัมพูชาในช่วงสงคราม ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจและมีความหมายสำคัญต่อการสร้างความเข้าใจและความรักในชาติและแผ่นดิน พลโทบุญสินได้เปิดโอกาสให้นักศึกษาและนักเรียนได้ถามตอบและเรียนรู้จากประสบการณ์ของตน ซึ่งเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากในการพัฒนาตัวเองและเป็นแบบอย่างรั้วของชาติ ในอนาคตพลโทบุญสินได้เล่าเรื่องราวของการทำหน้าที่ในช่วงสงครามและการดูแลครอบครัวทหารที่เสียสละชีวิตในการปกป้องประเทศชาติ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่ายกย่องและเป็นตัวอย่างของความรักชาติและความเกี่ยวข้องกับแผ่นดินพลโทบุ ยศินได้เผยว่าตนมีจุดประสงค์จะจัดตั้งมูลนิธิเพื่อช่วยเหลือครอบครัวทหารที่ด้อยโอกาส โดยมีการวางแผนให้เป็นศูนย์รวมการช่วยเหลือตามกำลังที่สามารถช่วยได้ ซึ่งงบประมาณจะมาจากคนใกล้ชิดของครอบครัวทหารและผู้ที่มีความประสงค์อยากช่วยเหลือพลโทบุญสินได้เผยว่าตนเชื่อว่าปราสาทตาควายยังเป็นของไทยอยู่แม้ว่าบางคนก็คิดว่าการใช้กำลังทวงปราสาทคืนนั้นอาจจะเกิดความเสียหายมาก แต่การทวงคืนนั้นขึ้นอยู่กับเราและการวางแผนของผู้นำถ้าเราต้องการทวงคืนปราสาทการเสียสละของทหารจะมากน้อยขึ้นอยู่กับการวางแผนและการจัดการของผู้นำซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญและต้องมีการพิจารณาด้วยความรับผิดชอบพลโทบุญสินได้เผยว่าการถอนกำลังพลของกองทัพเราและกัมพูชาจะขึ้นอยู่กับความจริงใจของฝั่งกัมพูชาและการเผยแพร่ข้อมูลในสมัยโซเชียลมีเสียงสูงมากขึ้นซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราเห็นความจริงในเรื่องนี้ได้ชัดเจนพลโทบุญสินได้เผยว่าการช่วยเหลือกองทัพตามริมชายแดนเป็นเรื่องที่ดีและสำคัญซึ่งช่วยให้กองทัพได้รับการสนับสนุนและช่วยเหลือจากภาคประชาชนซึ่งเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากในการสร้างความมั่นคงและความเป็นไทยในชายแดนนี้พลโทบุญสินได้เผยว่าตนเชื่อว่าการจัดตั้งมูลนิธิเพื่อช่วยเหลือครอบครัวทหารเป็นสิ่งที่สำคัญและมีคุณค่าซึ่งจะช่วยให้ครอบครัวทหารได้รับการสนับสนุนและช่วยเหลือในการเตรียมตัวให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญและต้องการความรับผิดชอบจากทุกฝ่ายพลโทบุญสินได้เผยว่าตนเชื่อว่าการทวงคืนปราสาทตาควายเป็นสิ่งที่สำคัญและต้องการความรับผิดชอบจากผู้นำในการวางแผนและการจัดการซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องมีการพิจารณาด้วยความรับผิดชอบและความเป็นไทยในใจพลโทบุญสินได้เผยว่าการถอนกำลังพลของกองทัพเราและกัมพูชาจะขึ้นอยู่กับสถานการณ์และกำลังพลของทัพงสองฝ่ายซึ่งต้องมีการจัดตามสัดส่วนให้เหมาะสมตามสถานการณ์โดยมีการสังเกตการจากคณะผู้สังเกตการอาเซียน ASEAN Observer Team AOT เพื่อให้มีการถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ตามริมชายแดนไทยกัมพูชาในแบบที่ปลอดภัยและมีความมั่นคง